สร้างสะพานไว้ให้พี่น้องได้ข้ามกัน ราคาสามสิบกว่าล้านพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นบางพระมีอะไรที่จะต้องมาช่วยนะพวกเรามาช่วยนั้นไม่มีค่าเรี่ยวค่าแรงแต่ระลึกถึงคุณงามความดีที่หลวงพ่อเปิ่นได้สร้างเอาไว้ให้ นะเป็นสาธารณประโยชน์ ไม่ว่าสร้างวัดลันแหลม สร้างวัดโคกขมเหมา สร้างโรงพยาบาลสร้างวิทยาลัยการอาชีพสร้างโรงเรียนวัดบางพระพี่น้องนี่แหละครับ ไม่ใช่หลวงพ่อได้อานิสงส์บารมีอย่างเดียวนะ ทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานก็จะได้บารมีกับหลวงพ่อไปด้วย นะหลวงพ่ออนุกูลวิสารกิจนะพระเดชพระคุณก็สร้างโรงพยาบาล นะสามสี่ชั้นฝั่งโน้นครับ เพราะฉะนั้นบารมีที่อยากได้ต้องทำเอาเองพี่น้องเอ้ย นะ บูชาครูเสร็จเรียบร้อย